กันใกล้ๆ โอ้ว่าด้านในอ่ะ มันจะเยอะมากๆ เห็นไหม ให้ 4.8 ดาว สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองกับแมววันนี้เดียวจะพาเพื่อนๆมาเก็บพลัมเนาะแล้วก็พลัมของแมวก็จะอยู่หลังบ้านเป็นดงทั้งแถบเดี๋ยวจะพาเก็บแล้วก็ชิมให้ดูแต่ละต้นว่าหวานมากหวานน้อยเท่ากันไหมเนาะแล้วก็วันนี้แดดแรงมากๆนะแล้วก็ เดี๋ยวหน้าร้อนก็จะผ่านไปแล้วเนาะวันนี้แม่ก็นี่เลยภาชนะที่เราจะใส่พลัมของเราในวันนี้เนาะถ้ากินไม่หมดสามารถเอาไปแช่แข็งไว้ กวนได้เนาะแล้วก็แดดแรงขนาดนี้อันเนี้ยขอมาทาครีมแป๊บหนึ่ง ครีมกันแดดของสุดาเนาะแล้วก็แม่ชอบแล้วก็ใช้มาพักใหญ่ๆแล้วนะ เราจะมา บำรุงกันนิดนึง นอกจากบำรุงก็คือปกป้องแสงแดดไปด้วยเนาะเพราะว่าหน้าร้อนฝั่งอังกฤษอะ มาสั้นๆแล้วก็ไปแล้วอะเราต้องใช้ให้คุ้ม ชรึบ <laughs> แดดมาแล้วก็ใครที่ไม่ชอบทาเหมือนแม่เนาะแม่เป็นคนที่ไม่ชอบทา แต่ว่าหน้าร้อนอ่ะมันจำเป็นนะเพราะว่า เราต้องมันเจอแสงแดดเนาะมันก็คือได้ปกป้อง ผิวของเราด้วยแล้วก็ผิวของเราก็คือ ชุ่มชื้นแล้วก็เดี๋ยวให้ดูเพราะว่า ทำไมแม่ชอบเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเพราะว่า ปกติอ่ะก็จะเคยทา แล้วเจอแบบผิววอกอ่ะ <laughs> หน้าวอก <laughs> อันนั้นก็คือแล้วแต่ความชอบเนาะบางคนเขาชอบแบบวอกนะแต่ของแม่อันเนี้ยมันจะแบบบางเบาแล้วก็ไม่เหนอะหนะอ่ะเพราะว่าปกติอ่ะ แม่อยู่อังกฤษเนาะบางทีมันไม่ค่อยเจอแดดบางทีอ่ะไม่ทาอะไรเลย มีใครเป็นเหมือนแม่มั่งที่แบบ ไม่ชอบทาเนาะ แต่ว่าหน้าร้อนหรือว่าคนฝั่งเมืองไทยอ่ะจำเป็นมากๆเนาะที่แบบต้องมีครีมกันแดดปกป้องผิวอันเนี้ยทาไปแล้วแบบเขาไม่เหนอะหนะเขาชุ่มชื้นดีอ่ะทาเสร็จแล้วแล้วก็ขนาดอันเนี้ยเขาจะเป็น30 มิลเนาะก็ใช้ได้อยู่ที่ประมาณ2-3 เดือนแล้วแต่เนาะเพราะว่าอย่างครีมกันแดดอะไรแบบเนี้ยคือมันไม่ใช่แบบทาครั้งเดียวจบเนาะเพราะว่าถ้าเราต้องเจอแดดทั้งวันหรืออะไรแบบนี้เนาะก็ต้องทาซ้ำนะแล้วก็อันเนี้ยแม่ก็ทาก่อนเจอแดดสักครึ่งชั่วโมง <laughs> ถ้าเสร็จเดี๋ยวไปเก็บพลัมเลยเนาะก็ใครสนใจเนาะแม่ก็คือมีเป็นส่วนลดให้แล้วก็เดี๋ยวขึ้นราคาให้เพื่อนดูเพราะว่าแม่ว่ามันเข้ากับแม่แต่ว่าเพื่อนๆลองดูเนาะว่าชอบแบบหน้าวอกหรือว่าแบบเนียนๆไปแบบนี้เนาะแล้วแต่ความชอบนะแม่ว่า แพ็กเกจน่ารักพกง่ายใส่กระเป๋าแบบง่ายมากๆแนะนำ <laughs> เพราะว่าตัวเองใช้พอลืมบอกไปนะสุดาบิวตี้ก็คือเขารับผลิตเครื่องสำอางหลากหลายรายการมากๆแล้วก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้เพื่อนตามไปดูเนาะว่าเขารับผลิตอะไรบ้างเพราะว่าเหมาะกับธุรกิจรายย่อยที่แบบเขารับผลิตขั้นต่ำ100ชิ้นเอง <laughs> เผื่อเขา <laughs> อยากมีอะไรเป็นของตัวเองในอนาคตเพราะว่าเห็นแม่บ้านต่างแดนหลายคนคือแบบเขาต่อยอดทำโน่นนี่นั่นขายทำไมก็ไม่รู้อนาคตเนาะแนะนำเลยเนาะแบรนด์สุดาดูส่วนลดที่ใต้คลิปหรือว่าปักหมุดในคอมเมนต์ได้เลยพร้อมแล้วเราก็จะมาเริ่มต้นเก็บพลัมชิมกันให้ดู ทีละต้นเพราะว่าจริงๆอ่ะ <laughs> เดินกินทุกวันเก็บกินทุกวันเลย ดกให้เหมือนเดิมแล้วก็แม้ว่า เก็บช่วงนี้กำลังดีเพราะว่า ไม่งั้นอ่ะถ้าเขาสุกงอมเกินอ่ะ แมงจะเจาะแมงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกผีเสื้อหรืออะไรแบบนี้เราไปกันเลยเนาะ ดงพลัมที่ฟาร์มหลังบ้านเห็นไหมเพื่อนหลายสิบต้นก็คือเขาอ่ะทั้งแถบแล้วก็ไม่ใช่พลัมป่าเนาะเป็นพลัมธรรมดาแต่ว่าดินไม่ค่อยจะโอเขาก็เลยจะ ลูกอาจจะไม่โตเท่าที่ขายในห้างพันนี้เลยนะที่เขาขายตามห้างแล้วก็เมื่อวานอ่ะแม่ได้ตัดหญ้าเนาะเพราะว่าก่อนหน้านู้นก็คือฝนตกทุกวัน เริ่มต้นแรกเลย <laughs> ดิฉันกลัวหนอน เขาจะมีแป้งฝุ่นแป้งฝุ่น <laughs> แป้งฝุ่นทาหน้า <laughs> นี่เลย อันนี้ใช้ไม้เซลฟี่ก็เลยไม่ได้แหวกดูเดี๋ยวเราค่อยสลับไปขาตั้งกล้องด้วยเพราะว่ากลัวหนอน <laughs> น้ำหยดจริงๆอ่ะ ต้นแรก สุกหอมฝาดตรงขอบๆนิดนึง ข้างบนเต็มเลยเพื่อนดู เดินชิมก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใส่ ตะกร้าน้อยครุถังตะกร้า เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใส่เมื่อกี้ชิมไปลูกหนึ่ง หยิบดูนิดหนึ่งว่า สุกงอมไหมเนาะ ลมเดี๋ยวลมแทรกเข้ามา เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ หวาน ฝาดตรงขอบ ฝาดตรงเปลือกนิดๆ เตี้ยๆแบบนี้เลย ภารกิจเก็บพลัมเสร็จก็ขอตัดหญ้าอีกเพราะว่า ตัดไว้เนาะเพราะว่าอันหน้าหนาวหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็จะดูโล่งแล้วก็เราตัดไม่ได้แล้วช่วงหน้าหนาวเพื่อนดู มันนิ่มมากเลยนะเนี่ย <laughs> ชิมมา3ลูกแล้ว เขา ฝาดที่เปลือกเหมือนกัน มาดูต้นที่2อุ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นเนี่ยถ้าแบบเนี้ยมันจะเห็นชัดแล้วก็เยอะมากจะสุกช้าสุกไวไม่เหมือนกันแม่ก็อยากชิมแต่ อันที่สุกงอมๆอันนี้ มาแล้ว อันนี้เยอะนะ <laughs> ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นแต่แบบเนี้ยเยอะ นี่ มาชิมต้นที่2หวานแต่ก็ยังเปรี้ยวอยู่ น่าจะสุกงอมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้นที่2ผ่านไปต้นที่3โอ้แม้ว่ามันเยอะว่ะ <laughs> เยอะอ่ะ คือพาดูแบบเนี้ยมันเยอะเนาะ แต่ว่าต้นเนี้ยคือขนาดรสชาติแต่ละต้นก็จะไม่เหมือนกันสุกช้าสุกไวก็ไม่เหมือนกันด้วย เดี๋ยวหาโอ้อันนี้นิ่มอยู่ พยายามส่องไม่ให้เจอ แมงเจาะเขาเป็นฝุ่นเราก็จะเช็ดกับเสื้อแบบนี้ <laughs> น้ำกระเด็นใส่หน้า จูซี่มั่ง ยังออกรสชาติเปรี้ยวอยู่ ต้นนี้ชิมลูกเดียวได้ไหม <laughs> เขาออกรสชาติเปรี้ยวอ่ะเราก็เยอะอ่ะน้องเพื่อนดูมันเยอะ ให้โอกาสอีกลูกหนึ่งได้ไหม นี่ จะโอไหมจะโอไหมลูกนี้โอ้ ดูตรงนี้ ดูจากข้างในเยอะเลยอ่ะดู ไม่ดกเท่าบ้านเก่าแต่ก็เยอะนะดู เราจะไม่ชิมลูกนี้ <laughs> เมื่อกี้เปรี้ยวมากเดี๋ยวรอบนี้เราดูว่าจะ <laughs> เปรี้ยวมากหรือว่าเปรี้ยวน้อย อันนี้ไม่ค่อยโอ ไม่ค่อยโอ หมายถึงว่า เหมือนจะมีอะไร เหมือนจะมีอะไร <laughs> น่ากลัว ต้นที่สองต้นที่สามผ่านไป ลูกก็จะเล็กแล้วก็ รสชาติเปรี้ยวก็แม่ ไม่ค่อยโอกับต้นที่สามเท่าไหร่ อันนี้นี่ อันนี้เตี้ยๆเลยนะคะ ต้องนั่งแบบนี้ ต้องนั่งแบบนี้ อันนี้ต้นที่สี่เนาะ ต้นที่สี่มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เตี้ยๆ ดูอันนี้ก็สุกงอมแล้ว เช็ดแล้วก็ คิดว่าน่าจะปลอดภัย ต้นนี้โอเคอะ มองเห็นหน้าแม่ไหมเอ่ย โอเค ต้องแบบ <laughs> ต้องเตี้ยๆถึงจะเก็บได้ ให้ดู นี่เลย เช็ดก่อน เช็ดก่อน โอ้ <laughs> จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย เริ่มรู้สภาพตัวเอง นี่ ต้นที่สี่อร่อย ให้ 4.8 ดาว <laughs> คะแนนเต็ม 5 4.8 ดาว ผึ้งของพี่ไมเคิลมาต่อไม้เซลฟี่เข้ามา ต้นที่สี่ต้นที่ห้า ตอนนี้ไม่นับแล้ว เพราะว่ามันรวมกัน แต่ว่าต้นที่สามโคตรดกเลย มันโคตรดกเลยต้นที่สามอ่ะ แต่ว่าต้นที่สามมันออกรสชาติเปรี้ยวอ่ะ <laughs> ให้ดูอีกรอบหนึ่งต้นที่สาม ดกดก ดกดก นี่ดู นี่ มีแต่เตี้ยๆ หรือว่าแม่เก็บไปดอง ไม่เยอะ มันก็เลยยังเหลือเยอะ <laughs> สรุปว่าเขาก็คือดกให้ทุกปีเนาะ มา ต้นที่ห้า ต้นที่ห้า ลูกค่อนข้างโตนะ วู้ ร่วงเต็มเลยอะ สุกงอม ดูเก็บมาสอง เห็นลูกโต เก็บมาสองอัน เดินชิมทุกต้น แดดออกแล้วเห็นไหม โอ้ ลืมบอกไป <laughs> ลืมบอกไป พรุ่งนี้ลงเสาบ้านแล้วนะ เดี๋ยวทำคลิปอีกคลิปหนึ่งมาฝาก อันนี้สองลูกเลย ต้นที่ห้าหวาน ต้นที่สี่ก็หวาน ต้นที่สี่ลูกก็จะเล็กหน่อย ต้นที่ห้าลูกโตหวาน ถ้านับไปแล้ว มันงง <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ ต้นที่ห้าแล้วเนาะนี่ ลูกโต สามลูกได้ไหมเอาต้นนี้ ลูกโตจริงๆเพื่อน ลูกโต ถ้าลมมาแรงๆเขาจะร่วงง่าย อ่ะเอาอีกลูกหนึ่งอีกลูกใส่ กระเป๋าโดเรมอนไว้ ลูกที่2ต้นที่5นะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยงอมเท่าไหร่นะคุณแม่ว่า ลืมบอกไป กินเยอะขี้แตกขี้แตน ต้นที่6จริงๆมันเยอะกว่านั้นเนาะแต่ว่าแม่ก็คือคงไม่ได้ชิมทุกต้นแล้วก็อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยก็มีอีก อู้ต้นที่5ก็ดกว่ะ นี่เพื่อนเห็นไหม ต้นที่5อันนี้ยังเป็นต้นที่5อยู่เลย มันจะไม่ใช่แค่10ต้นเนาะมัน โอ้เขาแม้ว่าประมาณ20 30กว่าต้นนู่นเพราะว่า ต้นเขาอะบางต้นเล็กบางต้นก็คือต้นโตแล้วอะ ต้นที่4กับต้นที่5โอ้ คลิปนี้ <laughs> กินเยอะแล้วก็พยายามตัดออกน้อยที่สุดคือไปแบบยาวๆไปเลยเนาะ ต้นที่6อู้หล่นนะ <laughs> ต้นที่6แม้ว่าเขายังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ อะ ลองดูก็ได้ เผื่อใครที่อยากได้สูตรพลัมกวน ต้นที่6เขามีความฝาดที่เปลือกนิดๆคือเนื้อ หวานแต่ว่าเปลือกก็คือจะฝาดนิดๆ อิ่ม ต้นที่6ผ่านไปต้นที่7โอ้เพื่อนๆค่ะแม่อิ่มว่ะ มองไม่ค่อยเห็นแน่เลยนี่ <laughs> ต้นที่7เนาะต้นที่7เขาอะลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ ถ่ายให้ดูอันนี้จะเป็นต้นที่7นี่ประมาณนี้นะคะ ปีหน้าไม่รู้จะอยู่ตรงไหนปีหน้าไม่รู้จะอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ที่เมืองไทยรอดูเนาะ รอดูอนาคตไม่รู้เอาตรงนี้ก่อนต้นที่7เสียงน้องเป็ด โอ้ต้นที่7หวาน ลูกเขาอาจจะไม่ค่อยโต หวานต้นที่7มันยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอะ เพราะว่าแม่จะพยายามชิมให้มากที่สุดอะ ต้นที่8นี่ต้นที่8สูง สูงด้วยแล้วก็โน้มลงมาแบบนี้ อันนี้มันเตี้ยๆอุ้ยเราจะไปกันต่อเนาะเพราะว่ามันครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งทางดีเลย แล้วก็ ต้นที่7ก็หวานอยู่ <laughs> ก็หวานอยู่ อันนี้ ต้นที่8แล้ว ต้นที่8เหมือนเขาแบบ ยังไม่ค่อยสุกงอมเท่าไหร่ เพราะว่าให้เพื่อนๆดูเนาะต้นที่8จะบอกว่าข้างล่างหล่นเต็มเลย ต้นที่8นี่เลย เพราะว่า บางลูกอะยังเขียวแบบหามๆอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าด้านล่างหรืออะไรแบบเนี้ย สุกแล้ว สุกแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยงอมเท่าไหร่ ต้นที่8เพื่อนๆดูพาดูข้างในแป๊บนึง โอ้เรอ นี่ต้นของเขาลักษณะก็คือจะเป็นแบบเนี้ย ตอนแรกแบบ มันรกอะเนาะแม่ก็เลยอันเนี้ยหมายถึงว่าพอเวลาลมมาแรงๆเขาอะโอมากๆเพราะว่าไม่งั้นต้นทานตะวันหรือว่าพืชผักของแม่จะเสียหายมากๆเนาะเพราะว่าบ้านนอกก็คือลมแรง <sighs> กินจนหอบแล้วตอนนี้ ต้นที่9คล้ายๆกันอะ เขายังไม่ค่อยสุกงอมดีเท่าไหร่แต่ลูกอะโตโต ลูกโตโต มาชิลกับบรรยากาศบ้านนอกที่ฟาร์มเนาะอันนี้โตมากๆลูกใหญ่มาก ขนาดเขายังไม่ค่อยสุกงอมอะ เนื้อเยอะมากๆ โอเค ต้นที่10เห็นไหมเพื่อนมันจะมีอันเนี้ย ไม่ได้ตัดออก ลงมาตรงดินแบบนี้เลย อันเนี้ยจริงๆพี่ไมเคิลก็คือพยายามเคลียร์ตรงนี้ให้อยู่เพราะว่าต้นของเขาอะงอกมาเต็มเลย แม่ก็พยายามตัดออกอยู่นะเราต้นที่10อยู่เนาะ เนี่ยมันมาเต็มเลย คือถ้าเราไม่ช่วยตัดออกมันจะเต็มตรงนี้เลยนะ อันนี้ก็คือช่วยตัดออกเยอะเลย มาต่อกันต้นที่11นะคะ เตี้ยๆแบบนี้เลย <laughs> มันดกอยู่ถ้าเรามองจากด้านล่างแบบนี้เราจะเห็นแบบเยอะมากๆเนาะ แต่ว่าถ้ามองจากด้านนอกอ่ะมันจะมองไม่ค่อยเห็น อันเนี้ยแม้ว่าน่าจะงอม งอมมากๆแล้ว ต้นนี้สุกช้าสุกไวไม่พร้อมกันแต่ว่าลูกนี้งอมมากๆ งอมมากๆอะ งอมมากแต่ว่าลูกเนี้ยออกเปรี้ยวนิดนึง มันจะมีทั้งสุกงอมทั้งเรื่อๆแบบนี้คละกันไปต้นนี้ต้นที่11เนาะ ลูกโตอ่ะเพื่อนดูลูกโต เอาอีกโอ้ยังเรื่อยๆอยู่ อ่ะมองไปแล้วแบบยังเรื่อยๆอยู่ โอ้อันนี้ก็บอก งอมยังคะ อันนี้ยังไม่เอา เราจะมาชิมลูกนี้กัน ไม่รู้เสียงลมแทรกเข้าไปในคลิปหรือเปล่าเนาะลมอะลมแรงด้วย โอเคอยู่เนื้อเยอะต้นที่12แล้วเนาะ เนื้อเยอะหวาน ขนาดว่ายังไม่สุกงอมเท่าไหร่นะ ต้นที่12ผ่านไป นี่จะเป็นต้นที่13เห็นไหมด้านล่างคือ มันนับต้นยากเนาะเพราะว่า บางต้นก็คือยังขึ้นเบียดกันแบบนั้นเลย เรามาต่อต้นที่13หวานไหม เนื้อเยอะ หวาน เอาอีกลูกหนึ่งดู ต้นที่14นะคะ ลูกไม่ค่อยโตรสชาติโออยู่ เห็นไหม ขนาดก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ต้นนี้ต้นที่14ต่อกันต้นที่15แล้ว ไม่ค่อยงอมเท่าไหร่อ่ะ <laughs> เมื่อกี้กะจะเก็บลูกอันตะกี้มันไม่ค่อยสุกงอมเท่าไหร่ จะหวานให้ไหม เปลือกก็ยังมีความเปรี้ยวนิดหนึ่ง เนื้อหวาน มาดูกันต้นที่16จะหวานให้เราไหม หวาน ต้นที่16หวานแต่ว่า ลูกไม่ใหญ่ ลูกเล็กๆอ่ะแบบเนี้ย โอ้ต้นที่18ชิมไป10กว่าลูกแล้วเนาะเพราะว่าบางต้นแมวก็ชิม ลูก2ลูก3ลูกอะไรแบบนี้ ชิมไป จะ30ลูกอันนี้จะเป็น พิการหน่อยๆ มีความฝาดเปรี้ยวที่เปลือกนิดๆต้นที่18ถ้านับรวมจริงๆเห็นไหมต้นของเขาอะทั้งแถบแบบนี้คือมัน 40-50 ต้นมันแยกไม่ออก เขากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่แยกไม่ออก นับไม่ได้ด้วย ต้นที่19แล้วกันเนาะแล้วก็แม่ก็จะนับเป็น19กับ20มันยื่นออกมาแบบเนี้ย เราชิมไปทั้งหมดประมาณ 19-20 ต้น อันเนี้ยแม่ว่าไม่น่าไว้ใจ <laughs> คอยกลัว <laughs> ทิ้งไป ร่วงหล่นใต้ต้นเต็มเลยอันนี้น่าจะโอเนาะแม่ว่า เช็ดที่พุงนะคะ ถ้าอร่อยก็จะเก็บอีกลูกหนึ่งไม่อร่อยเราก็จะชิมลูกเดียวอันนี้ต้นที่19ต้นที่20อู้ ต้นที่19ต้นที่20อู้เพื่อนดูเห็นไหม นี่ เยอะเยอะ อีกลูกหนึ่ง ต้นนี้คือแม้ว่ามันเปรี้ยวอ่ะ อันนี้ขนาดสุกงอมนะนี่น้ำหยดติ๋งติ๋ง เปรี้ยวอ่ะ เอาอีกอันหนึ่ง จะเปรี้ยวอยู่อีกไหมสุดท้ายต้นที่20นะคะอันนี้คือสุกงอมนะ อันเมื่อตะกี้ก็สุกงอมเพราะว่าแบบ ช่ำๆน้ำอ่ะแต่ว่ายังเปรี้ยวอยู่ <laughs> เอามาดูลูกนี้กัน นี่ อันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ เปรี้ยวตรงเปลือก เปรี้ยวตรงเปลือกแค่นั้นจำนวนของต้นของเขาอ่ะ นับไม่ได้แบบนั้นเพราะว่านี่เลยแบบนี้เนาะ เขาขึ้นเบียดกันนะแล้วก็จริงๆอ่ะอยากได้ต้นไปปลูกเมืองไทยอยู่ <laughs> แต่ว่ามันกฎหมายยุ่งยากมากอ่ะถ้าจะเอาพวกต้นผลไม้กลับไทยนู่นนี่นั่นกฎหมายเยอะจริงๆเนาะเผื่อเพื่อนๆลองหาซื้อต้นพลัมดูเดี๋ยวแม่จะพาไปเก็บใส่ครุถังให้เต็มเนาะแล้วก็เราจะเก็บไปด้วยกินไปด้วย <laughs> เอาจุกๆกันไปข้าง นี่อันนี้ก็เป็นพวงนะคะ เป็นพวง ลูกใหญ่มาก โอ้ เห็นไหมใกล้เต็มแล้ว ลูกโตๆทั้งนั้นเลยอะกันใกล้ๆโอ้ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะต้นนี้ดกไม่บรรยะบรรยังอันนี้ดูข้างนอกมันก็เลยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าด้านในอ่ะมันจะเยอะมากๆเห็นไหม อันนี้นิ่มหมดเลยนี่ ชื่อ เต็มมือแล้ว เอาอีกกำหนึ่ง เอาเนี่ย ชรึบเอามาให้หมด เอาสองอันก็ได้ ชรึบ เหลืองหน้าหนาวใกล้มาแล้ว เก็บพลัมฟรีที่ฟาร์มหลังบ้านเนาะตะกร้านี้นะก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 4-5 โลด้วยกัน แล้วก็พลัมฟรีที่ฟาร์มหลังบ้านมาปีละครั้ง แล้วก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะยังได้เก็บพลัมตรงนี้ไหมเพื่อไปโผล่อยู่เมืองไทยสำหรับคลิปอัปเดตเรื่องย้ายฟาร์มกลับไทยเดี๋ยวแม่ค่อยทำอีกคลิปหนึ่งมาฝากเนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ติดตามข่าวสารความคืบหน้าอยู่ เพราะว่าจะมีถามกันมาเรื่อยๆว่า เมื่อไรแม่จะย้ายกลับไทยยกยอดเป็นคลิปหน้าละกันเนาะไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ มากินพลัมด้วยกันเยอะอยู่นะ